สถานการณ์ติดเชื้อ Covid 19 ภายในประเทศ ข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ผู้ป่วยรายใหม่รักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวน 319 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 2,455,236 ราย หายป่วยแล้ว 2,470,591 ราย เสียชีวิตสะสม 11,028 ราย ข้อมูลสะสมตั้งแต่ปี 2563 ผู้ป่วยยืนยันสะสม 4,678,671 ราย หายป่วยแล้ว 4,639,085 ราย เสียชีวิตสะสม 32,726 ราย ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ถึง 25 กันยายน 2565 มีผู้รับวัคซีนสะสมทั้งหมดจำนวน 143,278,300 กับอีก 1 โดส วันที่ 25 กันยายน 2565 มีผู้รับวัคซีนเข็มที่ 1 จำนวน 1,205 และเข็มที่ 2 จำนวน 1,879 ราย เข็มที่ 3 จำนวน 8,900 กับอีก 6 ราย ในแต่ละวันมีข้อความเกี่ยวกับ Covid 19 บนสื่อสังคมออนไลน์อย่างน้อย 34,600 ข้อความ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี 2563 ถึง 15 มิถุนายน 2564 มีข้อความเกี่ยวกับ Covid 19 จำนวน 18,429,723 ข้อความ Engagement 2,828,377,211 ครั้งบน 3 เว็บใหญ่ๆ คิดเป็น Engagement 63 ครั้งต่อวินาที ตั้งแต่ Covid 19 เริ่มระบาด ข้อมูลเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่พุ่งสูงขึ้นทั้งในสื่อดั้งเดิมและสื่อสังคมออนไลน์ในประเทศไทย ข้อความเกี่ยวกับ Covid 19 ทั้งจริงและเท็จแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ช่วงเดือนธันวาปี 2513 มีข้อความบน Facebook อ้างว่าเชียงรายมีโอกาสถูกปิดเมืองค่อนข้างแน่นอน เพราะไม่สามารถสกัดคนหนีตายจากพม่า เป็นหนึ่งในเนื้อหาที่ได้รับการแจ้งเตือนว่าเป็นเท็จจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม และได้มีการแก้ข่าวจากภาครัฐ สื่อมวลชน และผู้มีอิทธิพลทางสื่อสังคมว่าเป็นข้อมูลเท็จ ข่าวการดื่มน้ำร้อนสู้ไวรัส มีการโพสต์ข่าวปลอมที่อ้างว่ามาจากยูนิเซฟที่ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่หลายข้อ นอกจากนี้การดื่มน้ำร้อนและการสัมผัสกับแสงแดด เป็นเคล็ดวิธีในการป้องกันไวรัส จงหลีกเลี่ยงไอศครีมและอาหารเย็นจัด เรื่องนี้สำคัญมาก ความจริงก็คือ การดื่มน้ำร้อนหรือการกินอาหารที่เย็นจัดจะไม่ส่งผลต่ออุณหภูมิแกนกลางของร่างกาย ดังนั้นจะไม่มีผลต่อประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันของร่างกายในการต่อต้านไวรัส องค์การอนามัยโลกอธิบายว่าไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าจะกำจัดไวรัสโคโรนาได้ แพทย์ในต่างประเทศจึงแนะนำว่าให้เลิกสนใจข้อมูลนี้ได้เลย ฟ้าทะลายโจรป้องกัน Covid 19 ได้ จากข่าวดังเกิดความเข้าใจผิด แต่แท้จริงแล้วฟ้าทะลายโจรไม่สามารถป้องกัน Covid 19 แต่ใช้รักษาอาการเบื้องต้น ยาฟ้าทะลายโจรไม่ได้มีส่วนช่วยในการป้องกันเชื้อ Covid 19 แต่อย่างใด ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ตรวจสอบพบแล้วว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นเท็จ โดยไม่พบงานวิจัยที่เชื่อมโยงในประเด็นดังกล่าวเลย ในทางกลับกัน หากใช้ฟ้าทะลายโจรติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน จะยิ่งส่งผลรบกวนการทำงานของตับ ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง ไม่ควรใช้พร่ำเพรื่อ การฉีดพ่นแอลกอฮอล์หรือคลอรีนตามตัวฆ่าเชื้อ Covid 19 ที่อยู่ในร่างกายได้ แต่แท้จริงแล้ว การฉีดพ่นแอลกอฮอล์ตามตัวนอกจากจะไม่สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้แล้ว ยังทำให้เสื้อผ้าเสียหายอีกด้วย ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ลดความเสี่ยงในการเป็น Covid 19 วัคซีนไข้หวัดใหญ่สามารถป้องกันได้เฉพาะโรคไข้หวัดใหญ่เท่านั้น ไม่สามารถป้องกัน Covid 19 ได้ แต่การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่จะลดความรุนแรงของไข้หวัดใหญ่ซึ่งอาจพบในการติดเชื้อร่วมกับ Covid 19 ได้ โรค Covid 19 ติดต่อแค่คนอายุน้อยกับผู้สูงอายุ ความจริงแล้ว คนทุกเพศทุกวัยสามารถติดเชื้อ Covid 19 ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันร่างกายไม่แข็งแรง จะมีโอกาสสูงที่จะติด Covid 19 ได้ พบผู้ป่วย Covid 19 ล้มในห้างดังกลางเมืองระยอง จากที่มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่ามีหญิงสาวล้มในห้างดังกลางเมืองระยอง เมื่อได้เข้ารับการรักษาตรวจพบว่าติดเชื้อ Covid 19 ทางกรมควบคุมโรคได้แจ้งว่าเรื่องดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง หลังจากประสานงานไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองเพื่อหาข้อเท็จจริง ได้รับการยืนยันว่าไม่มีผู้ใดล้ม